เรื่องนี้ต้องบอกว่าน่าเห็นใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทางด้านของทหารกัมพูชานะคะ นอกจากจะทำงานหนักแล้วเนี่ย แต่ค่าตอบแทนเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับรายได้สักเท่าไหร่ค่ะ ถึงขนาดไส้แห้งคุณผู้ชมคะรับรีวิวสินค้าเพื่อแลกเงินมาประทังชีวิต ฮุนมาเน็ตค่ะ โอ้โห ได้ทีเอาใหญ่นะคะ ก็ออกมาแฉค่ะว่าไทยตอนนี้เหมือนจะขอร้องของง้อให้มีการเปิดด่านแม้เรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังค่ะต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ อะไรที่โกยได้โกยเงินได้เงินทองได้ทองก็ต้องโกยแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ต้องบอกว่าทหารเขมรเนี่ยหรือว่าทหารกัมพูชาแนวหน้าชายแดน ตอนนี้เขาต้องหาอาชีพเสริมแล้วนะคะ เพราะว่าได้รับเบี้ยเลี้ยงวันละ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เรียลหรือว่าสัก สิบ บาท คุณผู้ชมคะต่อนายนะคะ ซึ่งโอ้โหทหารหลายนายรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วทำแบบนี้นะคะ บ่นอุบเลยค่ะเงินไม่พอใช้ล่าสุดก็มีการรับงานรีวิวผลิตภัณฑ์ค่ะอย่างเช่นโสมแดงสกัดชนิดผงพร้อมดื่มบางแหละ กาแฟเพื่อสุขภาพบางแหละอาหารเสริมวิตามินลูกองลูกอมน้ำมันเครื่องต่างๆนานาบูลงบุหรี่โลชงโลชั่นเอาหมดทุกอย่างที่เป็นเงินเป็นทองนะคะ โดยแน่นอนก็ว่ามีเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ บุกไปหาถึงที่ไปหาถึงแนวหน้าอย่างไม่ขาดสายค่ะ ซึ่งจะจ่ายให้กับทหารเนี่ยครั้งละอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เรียลหรือสักประมาณพันบาทนี่แหละค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าราคาขึ้นอยู่กับเรทของงานด้วย จากนั้นก็เอาไปแบ่งกันค่ะ เออ ไม่ได้ที่ทุกคนคนละพันไม่ใช่นะคะ แล้วก็เขาว่ากันว่ามีวันหนึ่งเนี่ยเหมือนวันวันหนึ่งนะคะ ต้องรีวิวสินค้าเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด งาน ก็คือช่วยกันเป็นงานกลุ่มนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็มีการหารเงินกัน โดยอินฟูที่ต้องบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเขาจะมีการสนับสนุนอาหารและเครื่องดื่มให้กับทหารที่เอ่อต้องบอกว่าอยู่แนวหน้านะคะ ไม่ได้ให้ฟรีๆนะคะ ต้องรีวิวเป็นการแลกเปลี่ยนด้วยนะคะ เพื่อตบตากองทัพแล้วก็ประชาชนว่าเนี่ยทหารได้กินดีอยู่ดีไม่ต่างกับทหารไทยเลย เมื่อรีวิวเสร็จก็ให้ทหารเนี่ยเอาไปใช้แค่ สองสาม กล่อง ไม่ได้ให้เยอะแยะเอาเป็นขนไปกองเหมือนทหารไทยไม่ใช่นะคะ ให้ สองถึงสาม กล่องเท่านั้นค่ะ ส่วนแน่นอนค่ะว่าที่เหลือเนี่ย ทางด้านของเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเรื่องอะไรเขาจะให้คะ เขาก็ขนกลับไปขายต่อสิคะ โอ้โห ก็ให้อินฟูรีวิวนิดๆหน่อยๆ แล้วไปขายต่อ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ แรงงานกัมพูชาในไทยเนี่ย เขาก็มีการออกมาพูดถึงเหมือนกันกับประเด็นที่มีกระแสต่างๆนานาดูถูกเงินไทยอย่างนั้นอย่างนี้ ที่ชาวกัมพูชาเขามักจะเอาแบงค์ยี่สิบของไทยมาฉีกบ้างทำเป็นกระแส แล้วมีหนุ่มคนนี้แหละค่ะเขาใจกล้าเขาออกมาท้าค่ะบอกว่าถ้าแน่จริงอ่ะคุณลองฉีกแบงค์พันให้ดูหน่อยสิคนไทยเขาเนี่ยเจริญแล้วเขาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกมีแต่พวกคุณนี่แหละไอ้พวกสถุนนี่แหละชั้นต่ำเท่านั้นน่ะที่มานั่งทำอะไรแบบนี้แล้วก็เขาก็บอกเป็นกระเดในนะคะว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนอย่าไปตามกระแสนักการเมืองอย่าไปโออินกับการบ้านการเมืองมากมันไม่ได้ช่วยประชาชนมันมีแต่กอบโกยผลประโยชน์ส่วนตัวอ่าพอมีสงครามปุ๊บมันก็หนีไปอยู่ที่อื่นทิ้งให้ประชาชนเนี่ยลำบากอ่าเขาก็จะมีการพูดเป็นในๆนะคะไม่อยากให้ประชาชนหรือว่าเอ่อคนที่อยู่ในประเทศบ้านเขาเนี่ยทำแบบนี้ลองไปฟังคลิปนี้กันดูค่ะ
สถุนชั้นต่ำหรอกที่ทำแบบนั้นนะคนไทยเขาเจริญแล้วเขาไม่ทำหรอกปอดอย่าปอดเห็นคนกัมพูชาเขาฉีกเงินไทยมึงแน่จริงมึงฉีกแบงค์นี้เลยนี่แบงค์เนี้ยถ้าตีเป็นเงินเรียวนะหนึ่งแสนสองหมื่นเรียวอ่ะเนี่ยกล้าฉีกไหมแบงค์เนี้ยแบงค์นี้ปอดอย่าปอดเนี่ยถ้ามึงฉีกแบงค์เนี้ย มึงทำงานหกวันนะถ้าอยู่กัมพูชาวันละร้อยห้าสิบมึงทำงานหกวันนะ ยิ่งใหญ่อลังการนำกล้าฉีกกล้าเผากล้าฉีกไหมอ่ะคนไหนเนี่ยเงินไทยเนี่ย คนไทยก็ไม่ต้องไปทำตามมันหรอกสถุนชั้นต่ำหรอกที่ทำแบบนั้นนะคนไทยเขาเจริญแล้วเขาไม่ทำหรอกเนี่ยฝากถึงกัมพูชาเนี่ย หกหนึ่งแสนสองหมื่นเรียวนะ อันนี้หกหมื่นเรียวอันนี้คุณทำงานได้ต้องทำงานที่ทำกัมพูชาหกวันหกวันกว่าถึงจะได้เงินเนี้ย ที่ฉีกฉีกกันนะขี้ปติ๋วอันนั้น จิ๊บจิ๊บเด็กๆก็ทำกันเดี๋ยวฝากถึงไอ้ทหารกัมพูชาด้วยที่โชว์เงินไทยนะทหารไทยนะ เงินเดือนหมื่นบาทไทยนะตกเป็นของกัมพูชาเงินเรียวนะล้านสองแสนบาทนะคุณแล้วมีสวัสดิการอีกเยอะ โตโห เดือนแค่นั้นได้เท่าไหร่สี่แสนเดียวสามพันกว่าบาทเองตีเป็นเงินไทยอ่ะคนที่เขามาทำวันละสามร้อยทำสิบวันก็ได้เท่าเงินเดือนทหารกัมพูชาทำทั้งเดือนแล้วแต่ประชาชนยังหลงยังดีใจกันอยู่ตามกระแสกันอยู่เอาชีวิตให้รอดก่อนเอาตัวเองการเป็นอยู่ตัวเองกันของประชาชนน่ะครอบครัวตรงของตัวเองให้ให้รอดก่อนอย่าตามกระแสสังคมเขานักการเมืองมันไม่ได้ช่วยประชาชนหรอกมันเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวพอมีสงครามมันก็หนีไปอยู่ที่อื่นประชาชนเดือดเดือดร้อนเนี่ยไม่เกินกี่วันข้าวของก็แพงแล้วคอยดูเตรียมรับชะตากรรมแต่ก็ไม่อยากให้เกิดหรอกประชาชนน่ะผมไม่อยากให้ทะเลาะเบาะแว้งหรอกเราอยู่ในส่วนของเราอย่าไปทำมีเห็นทำนี่แต่เด็กวัยรุ่นกันทำหรอกผมเตือนเพราะว่าเรามีอายุกันแล้ว ไม่อยากให้เกิดสงครามหรอกเราก็อยู่เหมือนพี่เหมือนน้องฉันพี่ฉันน้องแค่นั้นแหละฝากไว้ให้คิด
เนี่ยค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นการออกมาพูดแทนประชาชนชาวกัมพูชานะคะบอกว่าอย่าทำพฤติกรรมแบบนี้แน่นอนค่ะว่าล่าสุดทางด้านของฮุนมาเนตเองเนี่ยก็มีการออกมาแฉฝ่ายไทยค่ะบอกว่าไทยเนี่ยตอนนี้มีการขอให้กัมพูชาเปิดด่านนะมีการเอารถบรรทุกเข้าออกโดยทางด้านของพลเอกฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะได้มีการเอ่อบอกว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยตอนนี้นะได้รับหนังสือจากฝ่ายไทยนะเพื่ออยากจะขอให้มีการเปิดด่านสระแก้วเพื่อนำรถบรรทุกเข้าออกผมเนี่ยจึงอยากจะยืนยันข้อความถึงประชาชนไทยแล้วก็กัมพูชาเลยนะว่าแม้กัมพูชาจะเข้าใจ ทั้งสองประเทศได้รับผลกระทบจากการปิดด่านก็จริงนะ แต่การปิดด่านนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นโดยฝ่ายกัมพูชาก่อนนะ นี่โบยให้เราแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากฝ่ายกองทัพแล้วก็รัฐบาลนั่นแหละมีการประกาศปิดด่านตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิถุนาเป็นต้นมา โดยอ้างเหตุผลในเรื่องของความมั่นคง ดังนั้นถ้าหากว่าไทยเนี่ยต้องการ เอ่อ ถ้าต้องการจะให้เปิดด่านเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องมาแนะนำกัมพูชาเลย ก็แบบไม่ต้องแบบไม่แนะนำให้เปิดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องมาเจรจา แต่ให้ไปแนะนำคนที่มี power จริงๆในประเทศไทยนู่น ให้เปิดเหมือนก่อนวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยกลับสู่สภาวะปกติ แน่ เขาก็มีการพูดแบบนี้นะว่าโอ๊ยมันไอการเปิดปิดด่านเนี่ยไม่เกี่ยวกับกัมพูชาเลยนะ ฝั่งไทยนี่แหละอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทางด้านของกองทัพบกเนี่ยก็โอ้โหเรียกได้ว่ามีการสวนกลับเหมือนกันนะคะ บอกโอ้ยคุณมาพูดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย เอาดีเข้าตัวเองนะเนี่ย งานนี้ค่ะพลตรีวินไทยสุวารีค่ะโฆษกกองทัพบกเนี่ยมีการออกมาเคลื่อนไหวตอบกลับนะคะ บอกว่าไอ้ตามข่าวที่ปรากฏนะคะ ก็คือกับกรณีที่ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาเนี่ยเขาออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เนี่ยบอกว่า ฝ่ายไทยได้ขอประสานให้มีการเปิดด่านผ่านแดนนะคะ แล้วก็โอ้ยทำเอกสารออกไปต่างๆนานา เผยแพร่เอกสารของกองกำลังบูรพาออกไป ซึ่งเรื่องนี้กองทัพบกนะคะ ขอเรียนชี้แจงเลยว่าไอ้กรณีดังกล่าวเนี่ยมันสืบเนื่องจากการที่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตรเนี่ยเขามีการเดินแบบเดินทางลงไปในพื้นที่ แล้วก็มีการไปตรวจราชการนะคะ หลายๆคนอาจจะพอได้เห็นภาพแล้ว แล้วก็มีการไปประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงผลกระทบจากมาตรการควบคุมด่านชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา แล้วก็มีการมอบหมายให้หน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยประสานการประชุมร่วมกับส่วนราชการต่างๆ เพื่อหาแนวทางในการบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนทีนี้ต่อมาเนี่ยทางด้านของที่ประชุมศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมามีมติเห็นชอบให้มีการผ่อนผันเฉพาะกับกรณีรถขนส่งสินค้าของไทยที่ตกค้างออกไปส่งสินค้าที่แบบเหมือนมีใบขนสินค้าออกหรือว่าใบขนสินค้าผ่านแดนอะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งมีการลงข้อมูลไว้ในระบบคอมพิวเตอร์ของกรมศุลกากรภายในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาลงเอาไว้หมดแล้ว เฉพาะในส่วนที่จะต้องออกไปทางจังหวัดสระแก้วให้สามารถเดินทางข้ามแดนไปยังกัมพูชาได้ แล้วก็เดินทางกลับเข้าสู่ราชอาณาจักรไทยได้ เนื่องจากว่าไอกระบวนการนำเข้าสินค้าในกลุ่มนี้เนี่ยได้มีการดำเนินการเข้าไปในระบบแล้ว โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้ หกสิบแปด ที่ผ่านมากองกำลังบูรพาเนี่ยเขาก็ได้ดำเนินการจัดทำแนวทางปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเขาก็มีการจัดทำหนังสือผ่านแดนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วอะไรเรียบร้อยเพื่อประสานไปยังฝั่งกัมพูชาในการรองรับการดำเนินกิจการตามมาตรการผ่อนผันดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยภายหลังจากได้รับแจ้งว่ากรมตรวจคนเข้าเมืองกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาประกาศว่าไม่อนุญาตให้มีการขนส่งสินค้าเข้าออกหรือว่าผ่านด่านชายแดนระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ในด่านในภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งตามตามแนวชายแดนกัมพูชาในทุกกรณีเนี่ยเขาไม่ให้ผ่านซึ่งแน่นอนกับว่าไอ้สำสำหรับสถานการณ์บริเวณชายแดนเนี่ย ก็คือมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่ฮุนเซนก็เออฮุนมาเน็ตเขาพูดไปอย่างนั้นน่ะนะคะเขาก็มีการออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามกับสถานการณ์ชายแดนเนี่ยก็ยังไม่ได้เงียบซะทีเดียวก็ยังคงตึงเครียดนะคะเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดทหารกัมพูชาตีมืออีกแล้วค่ะเดินมาลาดตระเวนรุกล้ำเข้ามาในเขตพื้นที่ประเทศไทยอีกแล้วทีนี้ทหารไทยก็มีการไปเจรจาไปขัดขวางเหมือนเดิมแล้วก็ขอเตือนให้ทหารกัมพูชาเนี่ยถอยออกไปซะแต่ก็ไม่ได้มีการปะทะนี่สองรอบสามรอบแล้วนะคะที่ทำในลักษณะแบบนี้ทำเป็นมันลาดตระเวนทำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เห็นว่าทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็ยังคงก่อกวนสร้างความวุ่นวายไม่หยุดนะคะบางทีก็มาปั่นบ้างแหละมาทำกิจกรรมบริเวณปราสาทบ้างแหละอะไรเอ่ยต่อมีอะไรเอ่ยซึ่งหลังจากนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรคงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ឡើងមកគាត់ឡើងមកដែរ ខាងចានក្រហមផ្លូវចានក្រហម
មានណាដល់ឡើងមកមែនណា
គាត់កំពុងតែឡើងមកខ្ញុំថាកំតន់ឡើងចាំយើងនិយាយទៅសិន
អូ
នោះនោះឡើងមកនេះអញ្ចឹង
អឺ
យល់ដែរអានេះយល់ដែរប៉ុន្តែខាងនោះខាងនោះក៏មកដែរខាងខាងគាត់ខាងនោះក៏មកដែរខាងចានក្រហមខាងនោះក៏មកដូចគ្នាអានេះយើងយល់ថាយើងឃើញគ្នាទាំងសងខាង
อ๋อยังไงไงเนี่ยอายุอายุอายุอย่างคุยคุยสดับเรามาอยู่ได้
បាទ
เธอตามเธอตามแดยังจูจูคนยังไงเนาะ
สามารถมาได้
อ่า
បាទ
อืมทางทางเยอะเนี่ยลังมอดาวที่แต่เนี่ยมาเพียงไว้ต่อต่อ
បាទ
ข้างนอกลังมอดาวที่เออต่อนะต่อต่อเดี๋ยวยังจูเพียงไงเนาะโอ้ยโอ้ยเธอโอ้ยเธอตามเดี๋ยวยังจูเนี่ยไงเนาะนะ
បាទ បាទ
อืมข้างในจูเนี่ยนะใบใบยืนละมอนแจ๊เดี๋ยวก็อืม
អាហ្នឹងមួយប៉ុន្តែខ្ញុំថាខាងនោះខាងខាងនោះក៏ឡើងមកក្នុងដែរអញ្ចឹងវាយើងថានេះក៏មាននោះក៏មាននោះខាងនោះមកដែរខាងខាង ខាងមានណាំខាងនោះខាងនោះខាងនោះឡើងមកខាងម្ភៃបីទៅបួននោះខាងគុំមសៃចានក្រហម
ข้างนอก ខាងគុំសៃ
បាទខាងហ្នឹងគាត់ក៏ឡើងមកដែរឡើងមកលើចានក្រហមហ្នឹង
អូកុំឲ្យបយឡើងមក
គាត់កំពុងតែឡើងមកហ្នឹងកំពុងឡើងមកដែរខ្ញុំថាឡើងមកអីយើងថ្ងៃទៅបាទថ្ងៃពហុមកឡើងទៅបានគាត់ឡើងមកនោះដែរយល់ទេ
อืม
នោះកំពុងឡើងខ្ញុំក៏គាត់កំពុងតែកំគាត់ឲ្យគាត់ឡើងថ្ងៃទៅបាទថ្ងៃស្អែកទេ
อืม
យល់បញ្ហាហ្នឹង
ทางแดง
ខាងនោះខាងខាងក្រហមខាងនេះខាងណាក្រុមខាងណាកងខាងណានោះ
แต่น้องมันเด้งมันเด้งทาง
มันเด้งยังไงครับ
បាទអញ្ចឹងបានថាអានេះក៏ឃើញក៏ឃើញអញ្ចឹងវាឡើងមកពីបញ្ហាហ្នឹងដែលយើងត្រូវនិយាយគ្នា
ก็เลยนำกำลังขึ้นมาคุยกับเรา
ฝั่งฝั่งนู้น ของเราฝั่งนู้นขึ้นไปเขาเห็นขึ้นไป
គុំបតីគុំបតីចាំក្រហមខាងនោះ
อ๋อคุณ
បាទគាត់ឡើងដើមមកចេះដែរបានយើងថតតាមទួតារាងមកអីស្អែកមកយើងលបាតតាអញ្ចឹងណាហើយដល់នេះក៏ឃើញទៀតដែរអញ្ចឹងណា
ที่เราบอก
ត្រូវបានថ្ងៃស្អែកថ្ងៃព្រោះ
กอไผ่ไหน คุมรถไฟมาตรา
គុំរតីវាចាំក្រហមហ្នឹង
จางหอมเนาะ
បាទ
เลยยืนระบาด
เลยสาราคริภาพไหม
ระบาด
ไล่ផ្លូវធ្លាប់ឡើងបាន
ធ្លាប់ដែរនោះខាងនោះយើងគេឡើងខាងនោះខាងនោះទៀតនោះ
อาจจะคิดถือเราไหมเนาะ
អាពីនោះមកផ្លូវចាំចាំក្រហមគុំទៅอะไรបានទៅខាងគុំហើយ
มันទៅក្នុងมันเนี่ยมันទៅ
បាទយើងនិយាយចេះតែខាងបងបងគាត់ឡើងមកប៉ុណ្ណោះដែរយល់ទេហើយខ្ញុំគាត់ឲ្យឡើងព្រោះយើងធ្វើដើរថ្ងៃស្អែកមកធ្វើដើរអញ្ចឹងគាត់ដើរមកច្រើនគ្នាហើយដល់ឃើញយូរឃើញទៀតទេនិយាយចឹងណាអានោះក៏យើងនិយាយយើងនិយាយឯង
เนี่ยเนี่ยมวยอะไรนะ
เนี่ยเนี่ยรับรับผิดชอบเนี่ยมันรับรับผิดชอบ
อะไรมารับ
รับรับแต่
អញ្ចឹងបានកងខុសគ្នា
ต้อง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 ទៅយើង
กองตอนเย่พองเนาะ
បាទខាងនោះពងនិយាយនៅនោះពងនិយាយគ្នាពងនោះនិយាយដូចគ្នាដែរ
อันนี้ត្រេក៏យកតាម
อยู่ตามเนี่ยยืนจูบเนี่ยเนาะนะ
ไม่อ้อยไม่อ้อยเอ้ไม่เริ่มโม่ ไม่เริ่มโม่ โม่ได้ได้ใช่ไหมก็
อะไรนะ
ยังเคยเห็น
ไอถึงร่องหินอะร่องหินด้านล่างอย่างเดียวนะครับย้ำให้เขาถึงตรงนั้นที่เราคุยกันตกลงกัน
ตอนเป็นจูบแพงไงเนาะ มาเนาะเราที่ไอ เรา หม้อด้วยนะ หม้อไปไปนะ นั่นเลยเนี่ย เด็กเนี่ย วิ่งแค่เรื่อง เอาวิ่ง ฮัลโหลเด็กเนี่ย มาเพียง
มือเลยต้องเอามีทางงานมุ้ยมากอฟาง
อืมเนี่ยเนี่ย
มือโทษด้วยนะ
อ่า ขโมยนะโมโมโมโน่เนี่ยนะ
ไม่
โมเดิม
โมยังไงเนี่ย
អត់មានបណ្ណានៅទេយើងគ្រាន់តែមកអើតមើលរៀងខ្លួនអត់មានបណ្ណាកសាងទីតាំងអីទេអត់
ដល់ខាងនោះថ្ងៃនេះក៏ដល់មកមើល
បាទ
ដល់មកជាជាហើយយើងដល់ដល់មើលដល់
យើងអត់មានធ្វើអីទេហើយអត់មានអីធ្វើអីទេ
នេះមកមើលមើល
ตอนนี้คือกำลังปรับความเข้าใจครับความเข้าใจว่า
เข้าใจ
ฝั่งซ้ายของเขาขึ้นมาได้ฝั่งขวา
เด็กเนี่ยเนาะ
เนอะ
เนี่ยเนาะ
និយាយថាចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងខាងបងក៏អត់មានកសាងខ្ញុំក៏អត់មានកសាងដែរអញ្ចឹង
មានទេអត់មានទេអត់មាន
មានបញ្ហាទេតែអារឿងការឃើញគ្នាយើងការឃើញប៉ុន្តែយើងអត់កុំឲ្យ
ដល់ឡើងមក
ធ្វើតាមនិយាយទៅហ្នឹង
ហើយក៏ប្រៃប្រៃដល់ចូលប្រៃគ្នាឡើងសិនក៏បានចាប់ដៃគ្នាអូខេទៅជួបគ្នា
อ่าโอเค
ដាក់គ្នាហើយនិយាយគ្នាឡើងកន្លែងហ្នឹងទៅរួចហើយក៏
យើងកន្លែងហ្នឹងយើងកន្លែងហាងខំដូចគ្នា
ប៉ុន្តែគាត់ថាអត់មានធ្វើអីហ្នឹងនិយាយមកឃើញ អញ្ចឹងអារឿងគាត់ខាងនោះគាត់ឡើងមកកម្លាំងច្រើនដែរគាត់ឡើងមកវាអត់ទៅថ្ងៃដុល្លារបញ្ហាអីទៅតាមលើទេ
แต่แต่ให้ขึ้นมาข้างบนครับ
ขโมยเริ่มมอทางเลือนะ เอาเคยเคยในกรมยังมาทำมันอย่างเคยในกรมเลือได้อย่างนี้ อย่าอยู่จุดนี้เนาะ
បានទៅនេះដែរ
ដូចគ្នា និយាយនិយាយគ្នាเนาะว่าดาวติดโตขโมยก็อ่าตอนนี้จูเพลงไงเนาะนะทางเหนือทางเหนือเหนือ จูเพลงไงเนาะ
ลอยแล้ว
อ่าเรียก
មានមានទៀបលើបានទៀប
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ